กิจกรรมเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะภายใต้ โครงการส่งเสริมเกษตรอุตสาหกรรมครบวงจรปีงบประมาณ 2566 ในอดีตชาวบ้านได้ทำกระทงใบตองขาย แต่ไม่พอต่อความต้องการของลูกค้า และวัสดุจากใบตองนั้นอยู่ได้ไม่นานจึงคิดหาวิธีที่จะเก็บไว้ได้นานและทำได้เป็นจำนวนมาก จึงได้ลองทำกระทงจากเปลือกข้าวโพดที่เป็นวัสดุเหลือใช้จากการเก็บเกี่ยวของเกษตรกรแล้ว และได้รับการถ่ายทอดภูมิปัญญาของชาวบ้านในการทำบายศรีมาพับกลีบเปลือกข้าวโพดและตกแต่งให้ดูสวยงาม จนสามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านและชุมชน และในส่วนของฐานทำกระทง ต้องหาซื้อวัสดุมาทำฐานซึ่งต้องใช้เวลาในการเดินทางไปหาซื้อตามแหล่งต่างๆ ทางชุมชนจึงอยากมีเครื่องทำฐานกระทงเองโดยใช้วัสดุที่มี
ผมชัยรัตน์เมฆแก้วนะครับ วันนี้อยู่ที่วิสาหกิจชุมชนกล้วยฉาบคนึงหาบ้านลานดอกไม้นะครับ ที่นี่เราได้มาพูดคุยกับท่านประธานแล้วก็ท่านสมาชิกไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็มีการพูดคุยกันในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการทำกระทงจากเปลือกข้าวโพดนะครับ ซึ่งเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของวิสาหกิจชุมชนนี้นะครับ ก็มีท่าน คุณวิรัตน์นะครับเป็นประธานนะครับ แล้วก็มีสมาชิกนะครับ ส่วนหนึ่งที่มาร่วมนะครับ รอบที่แล้วเนี่ยเราเจอปัญหาในการที่จะทำพวกฐานกระทงพวกนี้ครับ ก็ต้องใช้คนทำนะครับจะหาตัวช่วย อะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งที่เหลือใช้จากการเกษตร หรืออย่างครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็มีการพูดคุยกันว่าเราจะเอาตัว เปลือกข้าวโพดตัวเนี้ยที่เป็นที่อยู่ที่ฝักเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นตัวเดียวกับที่ทำกลีบนะครับ หรือส่วนที่แข็งแรงกว่าที่ทำกลีบเนี่ยปอกออกมาแล้วก็เหลือใช้เนี่ย เอาไปทำฐานแทนนะครับ ซึ่งก็อาจจะต้องมีตัวช่วยนะครับ ก็มีเครื่องจักรเข้ามาช่วยแทนคนนะครับ ก็อาจจะมีการใช้กาวแล้วก็มีการอัดขึ้นรูปโดยเครื่องนะครับ ที่มันจะเป็นเครื่องมาช่วยแรง อาจจะเป็นเครื่องที่อัดด้วยมือคนก็ได้นะครับ หรืออัดด้วยเท้า หรืออาจจะกึ่งอัตโนมัติ หรืออัตโนมัติเลยก็ได้เดี๋ยวเราก็ พอเราจะทำเนี่ยเราก็ต้องเอาแม่พิมพ์แบบเนี้ย
ใช่มาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงนะสักกี่ชั้นก็ได้มันหนา
ไปใช้กับไอ้นี่ ใช้กับกาบกล้วย อยากให้หนาเรียงชั้นเยอะอันนั้นไม่ต้องกลัวครับ
ใช่
แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันลอยน้ำได้นานหน่อยเนี่ยเราก็เคลือบ เราทำเป็นโลหะให้มันแบนแบบนี้ครับ แล้วเราก็อัดมือ
ชอบใจด้วยเนี่ย
โยกมือ เนี่ย
มันแข็งด้วยนะพับได้เลยเนี่ย
โยกมือครับ